มันเยอะมากหลากหลายประเด็นนะฮะประเด็นที่ร้อนที่สุดทำให้ทนายชื่อดังสองคน
ค่ะ
ทะเลาะกันนะฮะทั้งผ่านสื่อกระแสหลักและผ่านสื่อโซเชียล
อืม ค่ะ
อันเนื่องมาจาก1 นะฮะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ค่ะ อืม
ปล่อยคลิปนะฮะส่งคลิปมาให้ผมส่งคลิปไปให้ใครต่อใคร
อืม ค่ะ
เราก็ได้นำเสนอนะฮะถ้าไม่มีคลิปนี้นะฮะจุดจบของผู้กำกับโจ้อาจจะไม่เป็นเช่นนี้เนื่องจากว่ามันมีหลักฐานมัดขนาดนั้นนะฮะต่อมาทนายเดชาขอดูนามสกุลหน่อยนามสกุลยาวนะฮะ
ค่ะ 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 อา ค่ะ
กิติวิทยานันท์
อา
ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าการเอาคลิปวิดีโอออกมาเปิดเผยมันจะทำให้เสียรูปคดี
อืม
แล้วทำให้ผู้ต้องหาผู้กระทำความผิดไหวตัวทัน
ค่ะ
แล้วก็หนีไปแล้วนู่นไงเมียวดีนู่นไงกว่าจะมาโผล่ที่บางแสน
ใช่ๆๆอา
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการโต้กันไปโต้กันมาบอกว่าทนายบางคนได้คลิปมาแล้วไม่ยอมเอาไปบอกเจ้าพนักงานไม่ส่งให้ผบ.ตร.
อา อา
แต่ว่าเอาคลิปนั้นนะครับไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้
ค่ะ
จนเป็นที่มาของทนายตบทรัพย์20 ล้าน ซึ่งหลังจากนั้นทนายเดชาก็เข้าใจว่าทนายตั้มคงหมายถึงผมหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ร้อนรุ่มกลุ่มอุราก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วล่าสุดก็ไปยื่นต่อสภาทนายความ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้สอบมารยาท
อา
ของทนายสิทธาหรือทนายตั้มด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วมันจะไปยังไงมาอย่างไงสำหรับศึกสองทนายเนี่ยนะฮะมารยาททนายความจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราจะไปคุยกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกรทั้งสองท่านและพี่น้องประชาชนครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ เอ๊ะสภาทนายเนี่ยเป็นองค์กรอิสระมันเกี่ยวอะไรกับกระทรวงยุติธรรมอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยครับ
คืออย่างนี้ครับ สภาทนายความเนี่ยนะครับโดยวิธีการดำเนินการเนี่ยก็เป็นอิสระในการทำงานนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ในทางกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีระบุไว้นิดนึงว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นนายกสภาพิเศษแห่งสภาทนายความ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นที่มันจะมีจุดเกาะเกี่ยวกันก็ในส่วนนี้ และก็ในส่วนของสภาทนายความเองเนี่ยเวลาจัดสรรงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งครับที่จะต้องไปให้กับทางสภาทนายความที่ใช้ในการบริหารงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณจากส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็จะไปที่สภาทนายความด้วยครับ
ครับ
อืม
ครับเอาละนี่ก็คือหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการนะฮะ
ครับ
ต่อมาก็คือว่าตอนนี้เขามีการร้องกันไปร้องกันมาแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะทนายเดชาไปร้อง
ค่ะ อา
เพื่อให้สอบมรรยาทของ
ครับ
ทนายตั้มค่ะ
ทนายตั้มนะฮะ
ครับ
โดยหลักปฏิบัติของสภาทนายความนี่เป็นยังไงฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจากที่เราเห็นภาพข่าวว่ามี ทนายทั้งสองท่านมีข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยนะครับก็คิดว่า โดยเนื้อหาเองอาจจะต้องมีการดำเนินการกันไประหว่างทางทนายทั้งสองท่านนะครับอาจจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนนั้นก็ว่าไปนะครับแต่ในส่วนของสภาทนายความเองเนี่ยนะครับวิธีการในเรื่องของการสอบบรรยา
ครับ
ทนายทั้งสองท่านได้หรือไม่เนี่ยนะครับโดยวิธีการก็มีสองอย่างคือไปยื่นคำร้องต่อ
ครับ
ประธานบรรยาสภาทนายความนะครับให้สอบทนายความด้วยกันเองหรือ ทางประธานบรรยาเองเห็นว่ากรณีการนำเสนอข่าวที่ผ่านสื่อ โซเชียลทั้งหลายหรือสื่อทางทีวีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยนะครับประธานบรรยาก็สามารถที่จะดำเนินการ สอบเรื่องของ คดีบรรยาได้เลยครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
มีสองทางก็คือว่าหนึ่งมีคนไปร้องนะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะฮะ
ครับ
สองก็คือว่าประธานมัญญาของสภาทนายความหยิบยกขึ้นมานะฮะมีสองทางนะคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยไปยื่นร้องให้สอบได้ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ ได้ครับก็มายื่นได้ครับคือถ้าหากว่ามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดเรื่องของพระราชบัญญัติ
ฮะ
บรรยาสภาทนายความเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มาร้องได้ครับเพราะว่าเรื่องการทำงานของทนายความแต่โดยกระบวนการก็จะต้องใช้
ครับ
มาตรการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าข้อเท็จจริง
ค่ะ
ครับ
เนี่ยไปอย่างที่ร้องเรียนหรือไม่ด้วยนะครับแล้วก็ต้อง
ฮะ
ค่ะ
เชิญผู้ที่ถูกร้องเนี่ยมาชี้แจงนะครับเพราะเกิดถ้าชี้แจงแล้วสมมุตินะครับว่าหากว่ามันทางกรรมการเขามีความเห็นว่ามีการกระทำความผิดเนี่ยเราก็จะมีบทลงโทษนะครับของทนายความที่ดำเนินการก็จะมีเช่นหนึ่งภาคทัณฑ์นะครับหรือสองห้ามเป็นทนายความแล้วก็มีกำหนดไม่เกิน3ปีนะครับหรือว่า
อืม
หนักสุดเลยก็คือลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความทีนี้ไอ้ขั้นตอนทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของสภาทนายความเป็นคนดำเนินการแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะมีการร้องขอความเป็นธรรมมายังนายกสภาพิเศษก็คือที่กระทรวงยุติธรรมโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นนายกสภาพิเศษก็ยื่นมาตรงส่วนนี้ก็ได้หรือกรณีที่มีสรุปความเห็นแล้วนะครับเรื่องก็จะผ่านมาที่ เลขานุการรัฐมนตรีก็จะคอยตรวจสอบดูแล้วก็เสนอท่านรัฐมนตรีครั้งหนึ่งว่า กรณีการกระทำดังกล่าวเนี่ยของทนายความที่ถูกร้องเรียนหรือว่าถูกลงโทษมาเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรก็จะเป็นความเห็นของนายกสภาพิเศษอีกเช่นเดียวกันครับว่า
ครับ อืม
จะเห็นตามของคณะกรรมการหรือว่ามีความเห็น แตกต่างไปก็ได้ครับ
ฮะ
ค่ะทีนี้เลขาคะกระบวนการมันใช้เวลามากน้อยขนาดไหนคะตั้งแต่มีคนไปร้องมีการตรวจสอบจนผลสรุปออกมานี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือกรอบระยะเวลาเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของทางสภาทนายความเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการนะครับส่วน
ค่ะ
ว่าจะมีขั้นตอนมากน้อยแค่ไหนนะครับบางรายผมก็เห็นว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นว่าออกมาเป็นกรอบ ไทม์ไลน์แต่ทีนี้มันมีข้อสังเกตหนึ่งจากที่ผมเนี่ย ได้มีประสบการณ์เพราะเนื่องจากว่าเราเองก็เป็นในฐานะทนายความเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นทนายความนะครับ อ่า
ค่ะ
มองว่า
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ตัวพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยมันถูกใช้มาตั้งแต่ปี 2528 แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็คิดว่านะครับในปัจจุบันเนี่ย สื่อสารมวลชนหรือเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับก็อาจจะต้องบอกทางสภาทนายความไปว่าควรที่จะมีการ หยิบยกเรื่องนี้มาศึกษากรณีว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับหรือการควบคุม ตามพรบดังกล่าวเนี่ยมันสอดรับกับสถานการณ์นี้หรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อควบคุมไม่ให้ทนายความเนี่ยแต่ละท่านนะครับที่บางครั้งเนี่ยก็ใช้สื่อในส่วนที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงในเรื่องของวิชาชีพทนายความที่มีผลกระทบมากนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าการที่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมองถึงเรื่องภาพลักษณ์ของทนายความที่มีอยู่ตั้ง 80,000 กว่าคนทั่วประเทศนะครับ
ครับ
มันอาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ
ครับเอาละเราก็คงจะต้องรอกันต่อไปสำหรับศึก 2 ทนายนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านเลขาครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับได้ครับยินดีครับท่านครับ
ครับฮะว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็รู้แล้วว่าที่มาที่ไป
ค่ะ